โดนเมาส์ขนเสื้อผ้าพาลูกสาวบินไปเกาหลี หนิงปณิตา ลั่นยังไม่พร้อมเคลียร์ดราม่าบ้านแตก สามีขอหย่ากลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงต้อนรับวันแห่งความรักสุดๆสำหรับนางร้ายตัวแม่หนิงปณิตาที่โดนเมาส์ข่าวใหญ่เข้าข่ายอักษรย่อนางร้ายหน้าเหวี่ยงขนเสื้อผ้าออกจากบ้านสามีตามรอยรักร้าวขาเตียงหักยังไม่ทันจะได้เคลียร์คัดอย่างกระจ่างแจ้งสักทีล่าสุดเจ้าตัวได้ไปร่วมทริปดิวงานยักษ์ชีวากับแก๊งเพื่อนๆและวุ้นเส้นวิริฒิพาแต่ดันไร้เงาสามีสุดเลิฟจินจารินธรรมวัฒนะมีเพียงลูกสาวคนสวยน้องนิรินร่วมทริปเท่านั้นพร้อมกับครอบครัวต่างพากันบินตามไปพักผ่อนส่วนเมืองไทยกลายเป็นเมืองร้อนกับกระแสข่าวลือระลอกสองแฉเดือดนางร้ายใจบุญสามีติดหญิงหนักพาเข้าบ้านขอหย่าแซบชี้เป้าเมียน้อยบวกกับที่สัมภาษณ์ไปก่อนหน้ายังคลุมเครือทำเอาโลกออนไลน์ยิ่งสงสัยถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้ยิ่งขึ้นไปอีกร้อนถึงสาวหนิงต้องรีบชี้แจงกับสื่อมวลชนส่งตรงจากเกาหลีแบบด่วนสุดๆว่าทริปนี้หนิงมาทำงานพาตัวแทนร้อยชีวิตมาเที่ยวพักผ่อนที่เกาหลีเป็นอีกหนึ่งก้าวในการทำธุรกิจได้พลังใจดีๆในการทำงานคือหนิงมาอยู่ที่นี่มีข่าวที่เมืองไทยวุ่นวายอยู่แต่เชื่อหรือเปล่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่รู้ข่าวว่าเรามีข่าวขออนุญาตใช้คำว่ามีข่าวเกี่ยวกับเราก็มีรุ่นพี่ส่งมาให้ดูเยอะมากแต่ขณะนี้อยู่เกาหลีจนใกล้จะจบทริปนี้แล้วยังไม่ได้เปิดข่าวอ่านคือรู้สึกว่าอยากทำงานนะตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนเพราะว่าหนิงเชื่อว่าโอกาสหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตส่วนเรื่องกระแสข่าวเดี๋ยวกลับไปแล้วจะเคลียร์ขอหนิงตั้งใจอ่านข่าวก่อนอ่านรายละเอียดต่างๆแต่ว่าก่อนบินมาเกาหลีหนิงไปออกงานมาหนิงก็ได้เคลียร์สิ่งต่างๆไปแล้วหนิงก็ตอบไปแล้วให้สัมภาษณ์ไปแล้วทีนึงก็คิดว่าสัมภาษณ์ตอนนู้นจะจบไปแล้วไม่คิดว่าจะมีอะไรเข้ามาอีกก็เดี๋ยวกลับไปค่อยเคลียร์เอาทีละอย่าง